คนดูเขินแทนจ๊ะนงผณีโพสต์คลิปบิ๊กอชิรพลบอกสาเหตุที่มาล้างรถไกลจ๊ะอาสยามโพสต์คลิปความหวานของแฟนหนุ่มบิ๊กอชิรพลแฟนๆแห่คอมเมนต์ เขินจนจิกหมอนทำเอาโซเชียลและคนโสดตาร้อนอีกแล้ว เมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังจ๊ะนงผณีโพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักกับแฟนหนุ่มบิ๊กอชิรพลลงบนโซเชียลส่วนตัวงานนี้ความหวานของทั้งคู่เล่นเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ในคลิปจ๊ะนงณีและบิ๊กอชิรพลกับบทสนทนาของทั้งคู่ซึ่งทางด้านจ๊ะนั้นได้ถามว่า มันเป็นยังไงอยู่พุทธมณฑลสายสามมาล้างรถปากเกร็ด ก่อนที่หนุ่มบิ๊กจะส่งยิ้มน่ารักน่ารักพร้อมคำตอบสั้นๆว่าคิดถึงอะโอยคลั่งรักไม่เกินจริง ชาวเน็ตถึงกับอยากเอ็นจ๊ะนงผณีกันเป็นแถวและทำเอาคนดูยิ้มตามแบบไม่รู้ตัว โดยใต้โพสต์มีคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมายเช่นแฟนเขาเราเขินทำไมก้อนนน เขินแทนได้ไหมน่ารักมากคนโสดแบบกูจะอยู่อีกทำไมอิจฉาจังคุณบิ๊กน่ารักมากอยากเจอแบบนี้บ้างไม่ต้องรวยก็ได้ขอน่ารักน่ารักแบบเน่ๆไม่ต้องกินข้าวเที่ยงแล้วดูคนเขารักกันจนจุกและพูดคิดถึงยังไงไม่ให้ปากบนกับล่างขยับคิดถึงแบบเขินๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ตอกย้ำความหวานของคู่รักสุดน่ารักคู่นี้ที่ไม่ว่าจะลงคลิปกี่ครั้งก็สร้างรอยยิ้มให้แฟนๆได้ทุกครั้งไป